สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็เนื่องจากการแข่งขัน DPC League Dota ทู นะครับผมของแต่ละโซนได้จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสรุปนะครับผมผลการแข่งขันตารางคะแนนนะครับผมแล้วก็เงินรางวัลนะครับผมของแต่ละทีมนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาสรุปในโซน Western Europe นะครับผมหรือว่าในโซน EU นะครับผมที่คนค่อนข้างนิยมกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นโซนที่มีความนิยมสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมเราจะเริ่มจากในดิวิชั่นที่ สอง กันก่อนเลยนะครับผมเอาแค่เฉพาะ สอง ทีมที่เลื่อนชั้นนะครับผมอันดับที่ สอง ก็เป็นทีมเรมนะครับผมที่ตกชั้นมาจากซีซั่นที่แล้วนะครับผมอันดับที่ หนึ่ง ก็เป็นทีม Entity นะครับผมก็ทั้ง สอง ทีมเนี่ยจบไปด้วยสกอร์ หกต่อหนึ่ง ด้วยกันทั้ง สอง ทีมนะครับผมก็ที่จริงเนี่ยมันมี Chicken Fighter นะครับผมจบ หกหนึ่ง ด้วยกันนะครับผมจบ หกหนึ่ง ด้วยกันนะครับผมแต่ว่าสุดท้าย Chicken Fighter นะครับผม Try Breaker แพ้นะครับก็ทำให้ไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูในดิวิชั่นที่ หนึ่ง กันบ้างนะครับผมอันดับที่ แปด นะครับผมเป็นทีมคูกายนะครับผมก็จบไปด้วย ศูนย์ต่อเจ็ด นะครับผมถือว่าค่อนข้างยับเยินเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับทีมคูกายอันดับที่ เจ็ด นะครับผมเป็นทีม Alliance นั่นเองนะครับผมก็ชนะใครไม่ได้ชนะทีมใหญ่ๆไม่ได้เลยนะฮะก็ชนะคูกายได้ทีมหนึ่งนะครับผมก็ตกชั้นไปเลยด้วยกันนะครับผมจบไปที่หนึ่งต่อหกนะครับอันดับที่ หก และอันดับที่ห้านะผมที่ยังคงอยู่นะครับไม่ตกชั้นแล้วก็ไม่ได้ไปเล่น DPC Final นะครับผมก็เป็นทีม Nigma Galaxy แล้วก็ทีม Secret ตามลำดับนะครับส่วน สี่ อันดับนะครับผมที่ได้ไปเล่น DPC Final นะครับผมเริ่มจากอันดับ สี่ นะครับผมก็เป็นทีม โอ จี นั่นเองนะครับผมอันดับที่ สาม ก็เป็นทีม Tundra นะครับ
Okay.
อันดับที่สองนะครับผมอันนี้ผิดคาดมากๆนะครับผมซึ่งตั้งแต่เริ่มฤดูกาลไม่ไม่มีใครคิดนะครับผมว่าสุดท้ายเขาจะจบอันดับที่สองนะครับผมนี่คิดว่าเป็นตัวเต็งตกชั้นไปกับไอ้คูกายด้วยซ้ำนะครับผมอย่างทีม Tickles นะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็โชว์ฟอร์มโหดนะครับผมเอาชนะทั้ง Tundra โอ จี แล้วก็ Nigma Galaxy ไปนะครับผมโอ้โหทำให้เขาจบอันดับที่สองเลยนะครับผมส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับผมเป็นทีม Liquid นะครับผมที่ได้มาตูมแมนกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ต้อนรับมาตูมอย่างโหดนะครับผมจัดไปหกต่อหนึ่งนะครับผมแพ้แค่ทีม
Okay.
Nigma Galaxy ทีมเดียวนะครับผมโอ้โหทีม Liquid ก็ถือว่าเอาเรื่องใช่ย่อยนะครับผมก็ทั้งหมดสี่อันดับก็จะได้ไปแข่งขันกันใน DPC Final EU นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับผลการแข่งขันตารางคะแนนนะครับแล้วก็เงินรางวัลนะครับผมของแต่ละทีมนะครับในดิวิชั่นที่ หนึ่ง ของโซนยุโรปนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เจอกันนะครับผมคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าผมว่าน่าจะเป็นนี่แหละรายงานนะครับผมการแข่งขัน DPC Final นะครับผมว่ามีว่าสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีทีมอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นอัปเดตข่าวสารการย้ายตัวของผู้เล่นนะครับผมของ Pro Player Dota ทู นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ